กำลังโพว่ะ
มันกำลังโคน
เอาไว้เอาเก็บ
มาแล้วนี่
โอ้ไปไปไปว้ายดอกบางใหญ่อยู่ข้างหลังเจ้าใหญ่
กูว่าแล้วกันกูว่าแล้วมึงพ่อแม่มึงต้องไป
คนพ่อคนแม่เฮ็ด ว้ายนั่นดอกนึงใหญ่นี่
ตัวตัว
ว้ายปื๊ด
อย่างมึงต้องยางน้ำก้นมึงต้องไปใส่
โอ้ยกูต้องมัดดวงกูต้องอยู่กับดา
มึงต้องจากดาไม่ได้หรอกมึงอย่าคิดเลย
พนาอยู่ คักขนาดใหญ่
ดาไม่เอามึงก็ต้องได้
พนาพนาปาดเจ้าเบิงเจ้าเบิงโอ้ย
อังต้องไปขอบคุณต้องอังต้องน้ำก้นดา
โอ้ยมักอู้ยบังเฮ็ดอัน
ตัวจ๋า
เฮ็ดเพิงขมดอกนี่เจ้าเบิงพี่น้อง โอ้งามอยู่เดี๋ยวขอไปแกงใส่กันยาย
คุณให้ใครมองตัวดอกน้ำอัน
เออขอจะไปแกงอันลวกตะมันนะ ไทยไข่มุกก่อนโอ้ยงามแฮงเพียเพียไข่มุกเพียเพียไข่มุกเพียเพียไข่หวานมามีเราไปเอาเห็ดเพิงหวานอักอุ้งไว้พี่ไหมเห็นไหมเหรอโอ้ดอกงามแฮง
ไอ้เฮ็ดเป็นหวานมา
พึ่งหวานอย่างงามเลย เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย
ยัง ถึงหวานบาง
เอ้ยขนาดเลย มันเลียตาเขาจิล่ะ
ดอกน้ำมันเน่า
เอออื
นั่นน่ะมันเน่าสองสามอัน
มเฮ็ดพึ่งแม่หมดหมกยังงามเลยนี่ยาย
อืมกินไม่กินไม่น้ำก่อนค่ะ
นี่ยาย นี่ยายนี่
อันนี้มันเป็นเห็ดขมบ่
แมนเฮ็ดของงามเลยยาย นี่เฮ้ย นี่ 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 นี่นี่เธอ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  นี่ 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 นี่จ้ะ นี่อีกดอกอืมอืมนี่ นี่ พี่ โอ้ยอืมพี่ พี่ พี่ โอ้ย โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยตายแล้ว นี่ใส่อีกส่องส่องส่อง
นี่แหม
หัวควายเสียกอ่ะ
เออ นี่คืออยู่เบิ่งมา
โอ้ยน่ะ
โอ้แต่ลิตนศาสตร์เนาะสู
มีแห้งซ้ำ
โอ้ย
มีแห้งซ้ำ
อันมอยางขึ้นมาทางนี้มันได้ป้าโศกโศกโศกว่าเออป้าเห็นหมกโกกอยู่ยาย
หาเบิ่งอีแบบนั่งแหม
บักยางงามเลย
อืมเห็นบอกข่อยบอกแล้วเสาเฝ้าเรียนกันไปหลายอืมคุณน่ะ
ดอกหนึงอยู่ใส่อ่ะหาดอกหนึงได้ไหม บางนึงเขาคือว่าเห็นมัน มันก็จะเห็นบ้างน่ะ
อ่ะก็ ก็เราจะเป็นดวงของเรา
ว้า
เออ เออ
มาเด้อขวัญเอ้ยกูเก็บเห็ดได้มื้อนี้
ไม่ได้เป็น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 ใคร
เจ้ามาก็ไม่ยด่าเจ้าละต้อง
เออกูว่า
ได้เห็น
เจ้าต้องนางขะยางขางไม่ได้พูดน่ะ
เงินแทบ โอ๊ยตกใจหมด
ใจโอ้ยยายตรงนั้นนั่งท่าอยู่บอกโกกเมื่อกี้เนี่ยข่อยบอกแล้วอยู่แถวนี้มันได้
อังหาอีกดอกนึงอัง อังมึงต้องหาอีก
โอ้ยสิว่าไทยเอาสิว่าไทยปื๊ดใหญ่โอ้เอาเก็บดาเก็บเก็บ
เจ็บได้เจ็บ
เห็นบ่คอยบอกเจ้ายางคางดาเจ้าต้องยางคางดาโอ้ยเฮ็ดเพิงหวานโคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ดเพิงหวานยายเอ้ยเออ บักใหญ่แหมเจ้ายางไปจังไดคือบ่เห็น มันบานมันเทาเพียมองเพียดาคือมาโซโคตรพ่อโคตรแม่ดีดวงดีแท้ดา โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่งเอ้ยดาเอ้ย
โอ้ยงาม
โอ้ ย
อันนี้โคตรงามเลยอันนี้งาม
อื
ลูกมันอยู่นี่
มกลัวแล้ว
มันก็มีแม่มันก็
ดา
กูบอกแล้วกันยัง
ดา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 
กูเศร้าเก็บ
มือพี่ โอ้ยสองสามดอกคุณยายเฮ็ดเผิงแม่มดบอพุ่นน่ะพุ่นน่ะดอกไงพุ่นน่ะสี่ห้าดอกบัวหกดอกพุ่นน่ะสองดอกอยู่หัน
ดอกเป็นไงเรียนเรียน
เดียนบ่ได้ตอนขายเฮ็ดดอกนี่อยู่
โอ้
พี่น่ะเห็นบ่ยายพี่อะ
แม่นบ่นี่
อู้ย
แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่
พี่
แม่นบ่นี่
ป้าดพี่ยายพี่
แม่นบ่นี่กูหายหือ
พี่ใส่ พี่ พี่ พี่ไม่ยายเต็มเลยยายคุณคานเอายายโอ้ยเด้ยพี่เห็นไหมยายสองดอกพี่
เฮ็ดเฮ็ดมันเกิดที่นี่ตัว
พี่ พี่หลายคัก
มามา
พี่ยาย
อัง
พี่
อังใช่ลูกดังอังอัง
พี่ เต็มแห้งเลยใส่โอ้ยยาย
เออเออเออน้ำเกาะปวดแมงเลย
โอ้ โอ้ มันออกเป็นหมูไหมอะ
เอ้ย
อันนี้เฮ็ดอหย่างนี่ยาย
เฮ็ดแดง
โอ้นึกคือมันนึกว่ามันเฮ็ดเพิงหวาน
โอ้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 น้ำ
โอ้ยเต็มแล้ว
หัวเข่า
ไอ้ายดา
อืม
ดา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 
ไม่เห็นเหรอ
ดาดาเฮ็ดเกาลัดดา
เออพ่อแม่นก็เฮ็ดอันนี้แหละ
เออมันออกทุกแนวว่ะยาย
เขารักแม่นนี่มึง
เออ
เขารักที่นี่
เออเกาลัด
โอ้พี่ยังยังยังเขารักตัวนี้
แต่ว่าข่อยได้เฮ็ดเพิ่นพี่พี่พี่เกาลัดโอ้ยพี่ปวนหนังเหรอเอ้ย ก็มาซ่า
ดวงพะนะ
น่ะดวงคักดวงแน่พุ่นน่ะ
ยางมันน้ำดาซื่อๆดอกนั่น
งามคักเลยแหละเอายายนั่งหน่อยยาย
นั่นน่ะเห็นว่าหน่อยๆเห็นมันหัวหน่อยๆ
อืม
พุ่นน่ะกี่หน่อยสองอันนั่นยาย
เอาเขากำลังเสียน
ก็ดอกก็ได้ยืนยาย
มันก็ขึ้นน้ำกรดห้องดาสู
อืมยาย
บ่ทันได้ว่าใหญ่
นั่นยายก็ดอกคุยหน่อยนึงยาย
หาแม่มันเหม็นอัง
เต็มแล้วมีของใส่แล้ว
หาแม่มันเหม็นอัง
มีด มีดกูใส่น้อยบัง
เออ
มีดในเป๋าแพงไหม
คอยหาอั่นเฮ็ดให้มีสมมัน
เอาดาเอา
บักงามเลย
เอาดาเอา
บ่งามดอกมันนั่น
โอ้งามมันยังงามอยู่ดา
ว่ามันบานสิ
มันบาน
ได้ได้ได้
อืม
โอ้ได้อยู่
ได้บ่ หา
เดี๋ยวเบิ่ง
คนอย่าง
หาเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งต่อเดี๋ยวเบิ่งต่อ
มาแหงเถอะวะ น่ะ
เขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่ามันอยู่ขะมันอยู่ต่างปลายทางเนาะ
อื ม
เอา